ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມແລງໆເນາະ. ມື້ນີ້ເຂົ້າຄົວພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຄົວເຮັດເມນູ ອັນນັ້ນ ໜຶ້ງເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮັດເມນູພຸ້ນນະ ເຂົ້າຄົວໜຶ້ງເຂົ້າ ແລ້ວກໍເຮັດເມນູໝົກປາໃສ່ຜັກອີ່ຕູພີ່ນ້ອງ ຫອມໆເນາະ ກິນຍາມແລງ. ກຳລັງດັງໄຟເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເນາະ ກຳລັງດັງໄຟໜຶ້ງເຂົ້າ ຄົວກິນແລງກັນເດີ. ໄກ່ກັບເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ ໃຫ້ກິນແລ້ວກໍຍັງຢາກຢູ່. ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ເອີຍ. ເປັນເຂົ້າກໍ່ໄຟແມ່ນ ເລື່ອງຂອງເລື່ອງກໍຄືເອົາມານີ້ ແມ່ເຂົ້າໃໝ່ແມ່ ໃຫ້ມາຂາວກະໂດດ
ໃໝ່ຂາວດອງ ຂາວດອງ
ເຂົ້າໃໝ່ນີ້
ຂາວດອກຂາວດອງເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໜຶ້ງເຂົ້າໃໝ່ປາມັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ຄືໄກ່ກໍດີນະ ໄກ່ໃຫ້ເຈົ້າຫາກັບຜັກອະ
ຫາກັບຜັກໄກ່
ຈັກໂຕ
ຮ້ອງຍົວໆ ແປດເກົ້າໂຕ. ລ້ຽງໄກ່ກໍຍົວໆເດ້.
ເອົາມາຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຝົນຕົກ ຢູ່ນອກມັນຝົນຕົກ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດຫຼັງຄາມຸງອອກໄປອີກເນາະ. ເວລາຝົນຕົກມັນກໍຍາກ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານໃຫ້ຍາກ. ແມ່ຄວາມຂາວນະພີ່ນ້ອງ
ເຮັດໃຫ້ມັນດິນໃສ່
ແມ່ຄວາມຂາວນະ ຂາວຫັ້ນນະ. ເພາະວ່າກ່ຽວທັນເນາະ ມັນບໍ່ຖືກຝົນ.
ຂອງຂາວເດ້ນະ
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫອມໆ ໜຶ້ງເຂົ້າໃໝ່ຊິເຮັດອັນເມນູ
ປີ້ງ
ໝົກປາ <laughs> ປີ້ງຫຼືໝົກ?
ໝົກປາ
ຕຽມໃບຕອງມາ ວ່າຊິວ່າປີ້ງປາ
ໝົກປາ
ໝົກປາມັນພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ແມ່ນປາຂາວມັນ
ມັນຖືກໂຕງແມ່ນເນາະ ຖືກໂຕງຍາລະ.
ໂອ້ຍ ມັນແນ່ເດ້.
ອ່ະ
ໂອ້ຍ ໄກ່
ມາຊິໄປຫ້ວຍ ເຫຼືອມາທາງໃນ ຂົ້ວ ຂົ້ວ ຂົ້ວ.
ໄກ່ກິນບໍ່ຮູ້ຈັກອີ່ມເດ້ ໄກ່ກິນໄດ້ຕະຫຼອດ.
ໄກ່ໃຫ້ເຂົາຟັງ. ໂອ້ຍ ຢຽບລູກເຈົ້າຂອງ ກິນໄດ້ເຂົ້າອ່ອນໆ ຈັກມື້ໄດ້ຊິລັກຕົ້ມ ຫາມັນໃຫຍ່ກ່ອນ ຫາມັນໃຫຍ່ກ່ອນຊິລັກຕົ້ມ. ຕົວນີ້ໄດ້ຊິລັກຕົ້ມ ຄັນພີ່ນ້ອງມາຢາມນະ ຊິເອົາຕົວນີ້ໃຫ້.
ໄກ່ພັນນ້ອຍໄດ້ນີ້ກິນ ມັນມັນ
ໄປມາກະມາໄດ້ຊິຕົ້ມໄກ່
ຕົ້ມໄກ່ນ້ອຍໃຫ້ກິນເນາະ.
ຕົ້ມ 10 ໂຕກໍບໍ່ອີ່ມ 10 ໂຕຍັງບໍ່ອີ່ມນະ. ຫວດເນາະພີ່ນ້ອງ ເນຽນໆເດ້. ໂອ້ ໄດ້ກິນແລ້ວ.
ที่เขาเย็นให้จ้ะ
บ่อุ่นก็ยา
อุ่นบ่
มันแล้ว
เขาเย็นบ่อุ่นนะพี่น้องมันสิแล้วเพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่ได้สิไปหมกปลาบัดนี้พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็กำลังหลังจากนึ่งข้าวแล้วเฮาก็สิ เฮ็ดเมนูหมกปลาพี่น้องหมกปลาถึกโตงเนาะโตงอันนี้หมดเนี่ย30 บาทเลยพี่น้องแล้วยาลาแล้วมาขายก็เลยซื้อซอยแล้วเนาะเลยสิมาเฮ็ดเมนูหมกเลยสิเลือกเอาตัวมันแข็งๆเนาะพี่น้องเลือกเอาปลาขาวปลาตาไซนี่เนาะอันนี้ สิเลือกเอาอันนี้พี่น้องผักอีตู่เฮาน่ะ มันเฮาใส่ตู้เย็นเด้พี่น้องมันก็เลยกลายเป็นสีนี้เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังยังหอมอยู่เนาะพี่น้องนี่ดมมึงกว่า <laughs> มันแข็งมันแบบมันอวบนะพี่น้องมันเย็นเกินไปเด้ กับนี่ก็คือใบตองเนาะที่เฮาเตรียมมาไว้พี่น้องแล้วก็เครื่องปรุงเฮาก็ มีเกลือกับแป้งนัวนะพี่น้องเนาะกับอีตูนี่แหละ และเฮาก็มีหมักพริกล้อนะพี่น้องพริกล้อ ขั้นตอนนี้พี่เฮาก็สิเลือกเอาปลาก่อนเนาะแม่เนาะแม่ตัวใหญ่ไว้ปีกเนาะ เดี๋ยวพี่น้องปลาพี่นะปลาขะแยง
เออเนี่ย
อันนี้ปลาขะแยงสิไว้ปิ้งพี่น้อง นี่ปลาขะแยง เฮาก็สิเลือกเอาแต่ปลาขาวเนาะ โอ้อันนี้ปลากระบอกเด้อพี่น้อง นี่ปลาขะแยงไว้ปิ้ง
บางเรื่องถ้าปิดนะบอกถ้าปิดเรียกปลาคอตัวน้อยเนี่ยเอาเนี่ย
ตัวมันใหญ่
มกนะมันเสร็จ
โอ้ยเนาะปลาคอน้อยมาหอดแล้วปลาคอน้อยได้พี่น้อง มกมก
เลือกเอา
เดี๋ยวอันน่ะ
ไปซ้ายกับเลือกเอาตัวมันแข็งนะ
ไม่ฮะเอาไว้ตัวนี้นะไว้ มกเนาะ มกหรือปิ้ง
ปลากระบอกบอกเอาเด้อยังโคนเอาโละไปเถอะ
ไปใส่อ่าน
ตัวมันสีใหญ่นี่ก็เอาไว้
เนี่ยตัวใหญ่
มกมันเอาตัว
มกได้แม่เนี่ย มันไว้ปิ้งซะ แซ่บ ปาดมีกุ้งเพื่อนพี่น้องกุ้งกับสิมกคือกันเนาะ เดี๋ยวเอาก่อน เลือกเอาก่อนนะจ๊ะพี่น้อง เมนูอาหารแลงเฮา ป้าก็บอกว่าเอาไว้ยังน้ำแม่มันคมน่ะ
มันคม
แต่จะมาขาว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตามันใสๆ
มกให้มันได้สองมกไว้มื้ออื่นจับนี่
เลือกหันกับเฮ็ดปลาแดกกันไหม ฉันก็ไว้อันนี้อู้แน่
บ่สิทอดนะ
เออทอดอากาเสียเฮ็ดแหงทอดกระเสียได้ไหม นี่พี่น้องอันนี้ก็คือเลือกไว้แล้วเนาะอันนี้ก็ที่เหลือนี่แม่ อันนี้ที่เหลือแล้วก็สิไว้ปีกแน่นอนนี่
นี่เนื้อนี่
เหลือนี่ก็ไว้ปีกตัวนี้มันใหญ่ตัวนี้ก็สิไว้ทอดนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิมกพี่น้องเอาแต่ซองมกเนาะมกไปกินเสาน้ำนี่เนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาเลือกมาแล้วเฮาสิเอาซองมกเนาะเฮาก็สิมาปรุงมันนี่แม่ ใส่เครื่องปรุงเนาะพี่น้อง นี่ เกลือสองอย่างนี่แหละพี่น้องมุกเนาะบ่ใส่ปลาแดกด้วยพี่น้องเด้อเป็นนัวเนาะอันนี้สะอ่อนปาดปากนัวนะ เกลือก็เป็นนัวใส่เกลืออีกนิดนึง ใส่สูตรมือเลยพี่น้องเด้อ ใส่มืออะไร เกลือแล้วก็เป็นนัวใส่ลงไปเนาะ นี่ หมกพริกล้อ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง
ไฟตัวไว้ตบถ่ายมันเอาใส่มุกแล้วนะ
ผักอีตูก็สมมันนั่นเอาไว้พวกถ่ายนะแม่ แน่สมมันนี่นะ
สมพอดี
สมพอดีใส่เลยนะแม่เนาะ อันนี้สมพอดีพี่น้องเนี่ย
ดี
สมพอดีพี่น้องเนี่ย นี่ได้แล้วพี่น้องได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วจัดใบตองนี่หน้าตา
แน่ หน้าตา
สิแซ่บอยู่บ่
ร่นไผ่เราพี่น้องไม่ต้อง
ร่นไผ่แล้วมันกรอบไม่เวลามุกเดี๋ยวน้ำมันสิเนาะ ใส่บอลอายไผ่อายเขาด้วย เออ
มันบ่หอนแห้งเลย
มันบ่หอนท่านหอนแล้วคอยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพาเอาออก มาอีกแล้วพ้นน่ะ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ได้เลยบ่
ข้างไว้นี่ก่อน มุกก็เด้อพี่น้องมาเนี่ย มุกก่อนนะจ๊ะหาได้ซองมุกมีเรื่องอ่ะ สมพอดี เอาพริกล้อใช้ลายเหรอจังแสบ สมพอดีแกะข้าวได้พี่น้อง
พอแล้วตัวนี้ไม่ต้องน้อย ใส่เท่านั้นหลายกว่า
จ้ะ นี่พี่น้องไผ่ตูฮะหลังจากนี้มีหมักพริกล้อหลายหน่วยได้แล้วก็สิปกถ่ายด้วยผักนางตูน นี่เนาะพี่น้อง ซื้อมือไม่ยายดีนะพี่น้องบัดนี้ สีมือไม่ยายดีมุกเป็นตาเสียอยู่บ่พี่น้องนี่ เขาก็เอาไม้คาดหน่อยเนาะ เพราะเป็นแม่สีเรือนได้อยู่ เพราะเป็นแม่สีเรือนได้อยู่พี่น้อง แม่สีเรือนสี
ใส่สองโล ใส่สองอันใหม่
เดี๋ยวคาดอีกก็ได้
ได้แล้ว
ที่จริงอันนึงก็ได้ใช่ไหม
พอแล้ว
ได้เนาะพี่น้องอันเด้พี่น้อง หมกปลาเมดีมนะพี่น้อง งามคือคนอยู่วะ นี่ <laughs> แต่เดี๋ยวมุกนึงเนาะอีกมุกนึงไป ตัวนี้แล้วมันแข็งนะต้องร่นไผ่ก่อนพี่น้อง โอ้ย
เฮ็ดได้บัดนี้
ฮะ
บ่ได้ซ้อนไม่ต้องบ่
บ่
อ่ะ
ผสมกันแล้วแม่
ใส่แล้ว
มันอันนี้ เดี๋ยวมุกนี้นะ แนวพริกล้อฮะก็ได้ห้อยหนา พริกล้อพริกล้อห้อยนี่
ธรรมดาก็จะเอาซอยหัวสิไข่ใส่เลยครับตำบักพริกใส่โอเค
นี่
มันหอม
มก ไม่ดีพี่น้องมกไม่ดี มีเรื่องว่าคันมุกบ่เป็นน่ะเสียซื้อมีเรื่องหมดเลยเนาะ เสียซื้อลูกมีเลี้ยงหมด มุกนี่ก็สิใหญ่เลยเนาะพี่น้องเพราะว่าใบตองมันใหญ่ พับเขาก่อน อายา <laughs> คือมันใหญ่แท้ คันมุกใบตองบ่เป็นเนี่ยเสียซื้อมีเรื่องนะเพิ่นว่า เสียซื้อมีเรื่องหมด เด้พี่น้อง งามอยู่บ่ตุปุอยู่เด้แม่
สองหมก
งาม
กินเช้ากินแลง
มุกนี้ไว้กินเช้ามุกนี้ไว้กินแลงเนาะเพราะว่าตอนแรกมันต้องกินหลายดอกกินได้หนึ่งก็พอกินแล้วก็นอนขั้นกินดูอิ่มก็ท้องห้องเกาะเกาะกับยากอีกคือเก่า แต่ซองมุกเนาะพี่น้องต้องมุกเนาะงามคือคนมุกอยู่บ่ตุปุ มุกขึ้นอ้วนบ่ค่อยคือสิจอยวะเดี๋ยวถามเขาซุปขจังสิมุกนะพี่น้องเนาะแซ่บแน่นอน นี่เนาะพี่น้องตอนนี้เฮากันหนึ่งเขาอยู่เนาะอู้เขาขึ้นอาย หวนหวนพี่น้องเนี่ย เขาขึ้นอายหวนหวน อู้เขาขึ้นอายเลยพี่น้อง สิเขากันเด้อจ้า สิไปสิมาง่ายงับเขา เราขาซุกขาจากสิมุกปลาแล้วพี่น้องเนาะนี่ อย่างไรล่ะ สองมุกแซ่บๆจ้า ป้าพี่น้องเขาดีมซุกเรียบร้อยบุผู้สังเกตความขาวพี่น้องเนี่ย ขาวกว่าหนาดีไหม
เมื่ออีกแล้วฮะ
เขาไหม้เขาไหม้เขาไหม้ด้วยพี่น้องเด้อหอมๆจ้าเขาไหม้ปลามันได้มาเนี่ยเนาะ พี่น้องอันถ้าต้องมีไข่อ่อนๆเนาะ มกหัน มกต้องมีไข่อ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า มันจะสิบอใหม่เนาะ นี่ หมกเขียบหอยนะพี่น้องอุ้ยเบิ่งซีมที่ไหนก่อนสินะ หิวข้าว ข้าวหอมๆ เดี๋ยวมกอ่ะ เอาเถอะ มกจนมันสุกอยู่เนาะค้างค่อยๆค้างค่ะไฟแห้งมันสิไหมนะพี่น้องเนาะ
ค้างอ่ะ
นี่เนาะพี่น้องตอนนี้กะคือสิไก่สิสุกเลยค่ะพี่น้องแต่ว่ายังบ่แห้งดีเนาะแต่ดื่มสิซีบให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ว่าตอนนี้กะเดิกแล้วนี่พี่น้อง
มันกันเด้อ
ป้าสุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เอาหมก มุกนะ
มุกได้ไหม มุกนี้
มุกเนี่ยมุกใบตองเนี่ย
เอามุกเป็นตองยาวบ่มีเรื่องไว้ซีมมุกใหญ่นะพี่น้องเนาะอาสนะซีมมุกนี่ เบิ่งสิซีมเอาได้สิซีมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ว่ามันสุกหรือยัง แม่ว่ามุกนี่บ่แม่สุกจ้ะ แม่เบิ่งก่อน
เดี๋ยวหอมแล้วบัด
อู้หอมใบตองใหม่ กำลังเนาะพี่น้องเนาะ กำลังสิสุกแต่ว่า
ซีมซีม
มันแบบบ่ทันละนี่ปานใดเด้มันบ่ทันแห้งปานใดเนาะได้ยินสิซีมให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่เนาะซีมบ่มันแห้งๆ
จางหรือเข้ม
<laughs> อะไรกินจ้าเนี่ยเดือง จริงมันต้องมุกแห้งๆกว่านี้เนาะอันนี้
เห็นตัวมันสิหมายเลยตัวนั้นนะเห็นบ่ควันมันขึ้นมา
กล้วยกูละเห็นไหม
มันถืออันนั้นแหละก่อนทานได้เด้อ เนี่ยเอาอ๋อแม่เนี่ยไหมขอดใบตองเลยเด้
โอ๊ย หมายน้อยหนึ่งแล้วพี่น้อง ดึกทาน แม่มาสุ่มมึงดู เดี๋ยวก่อนพี่น้อง โอ้ หน้าตามุกเฮา
เอาแน่มาอันนั้นนะก่อนทานน่ะนะ
เด็กเขียวละ
เกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวละหน้าตามุกเฮาพี่น้องป้าดมีกุ้งนั่นได้เนี่ยเฮากินกุ้ง ฮะ นี่พี่น้อง บายป่า
เข้มหรือจาง
พอดีไม่อยากพริกร้อนเนี่ย ก็หมกพริกร้อนออกไป ใครพริกร้อนหลังนึงยาวอ่ะ ไปพี่น้อง กัดมากินหมาหนึ่งยาวเลยเนาะ นี่กินกับปลา ว้าว เนี่ยกัดอีกหมาหนึ่ง กัดมากินหมาหนึ่งเนี่ย แซ่บสมคำหลังดื่มไหมเอ่ย เผากับไม้ปลากับมัน
น่ะ
ไปหาเมนูเรื่องชิมก่อนพี่น้อง หอนๆข้าวไผ่เลย
แซ่บ อืม แซ่บแซ่บ นัวอยู่
พี่น้อง
แต่มันนัวหลายมันได้นัว
กินบักพริก <laughs> กินบักพริกซองหมากยาวๆแต่ว่าดินน่ะมักแหมกว่านี้หน่อยนึงแต่ซ้ำนี้ก็สู้กันเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเฮ็ดเมนูอาหารแรกเนาะคือหมกปลามันกินกับข้าวใหม่พี่น้องข้าวใหม่ข้าวขาวขาวหน้าดินนะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าหยอกได้ให้พี่น้องเบิ่งตามคลิปเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอมุขขอบใจพี่น้องที่เข้ามารับชมเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้านะสบายดีบ๊ายบาย